เตรียมฟื้นเที่ยวคนละครึ่งแจกคนละ สองพัน บาท ปลุกท่องเที่ยวหลังน้ำลดค่ะ สทท.เตรียมเสนอบอร์ดททท.ฟื้นโครงการเที่ยวคนละครึ่ง ปลุกท่องเที่ยวหลังน้ำลดค่ะ นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตั้งเป้ารายได้ปี หกแปด ที่ สองจุดเก้า ถึง สามจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเป็นนิวไฮจากนักท่องเที่ยว สามสิบแปดถึงสี่สิบ ล้านคน โดยทางสทท.มุ่งเน้นกระจายนักท่องเที่ยวให้สมดุลเชื่อมเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยว การสร้างตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงที่ใส่ใจต่อสุขภาพ สังคมและสิ่งแวดล้อม การมีใช้จ่ายต่อทริปที่สูงขึ้น และการสร้าง Man-Made Community และอีเวนต์เพื่อลดการพึ่งพาธรรมชาติ และกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และที่สำคัญคือการจัด Tourism ในไทยในระดับ ไอ ที บี และ วี ที เอ็ม เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำของโลกทางด้านการท่องเที่ยวค่ะ อย่างไรก็ตามจากสภาวะวิกฤตน้ำท่วมได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทในระยะสั้น สทท.ขอเสนอให้รัฐบาลอนุมัติโครงการเที่ยวคนละครึ่ง เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวในประเทศไทย ทั้งเมืองที่ได้รับผลกระทบและเมืองน่าเที่ยว นอกจากนี้ยังต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นทั้งทางด้านความพร้อมหลังน้ำลด และความปลอดภัยหลังเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้รถบัส นายชำนาญกล่าวเพิ่มเติมว่า ในการประชุมร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะเสนอรายละเอียดต่อประธานบอร์ดททท.เพื่อนำไปเสนอต่อรัฐบาล โดยคาดว่าต้องการงบประมาณประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ในจำนวน ห้า ห้องพัก ในจำนวนห้องพัก ห้า ล้านคืน ในการกระตุ้นไม่เกิน สองพัน บาทต่อคน เพื่อให้รายได้เที่ยวไทยเพื่อเข้าสู่เป้าหมายประมาณ เก้าแสน ล้านบาทในปีนี้ค่ะ จังหวัดเชียงรายสร้างรายได้ท่องเที่ยวต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท เชียงรายสร้างรายได้ประมาณ สามพัน ล้านบาท ซึ่งหากไม่เร่งฟื้นฟูพื้นที่และการท่องเที่ยวกลับมาโดยเร็วนั้นจะทำให้รายได้จากสองจังหวัดหายไป หนึ่งหมื่น ล้านบาท นายชำนาญได้กล่าวเอาไว้ค่ะ